ยินดีต้อนรับนี่คือรายการ Chicken Blocks ครับ ใน Maze ตัวนี้ก็จะมีสอนวิธีการทำเกมแบบเขาวงกตด้วย แล้วก็เทคนิคในการทำระบบกุญแจเพื่อที่จะเปิด maze ได้ด้วยนะครับ เมื่อเราเข้าไปเนี่ยเราจะต้องทำเวลาให้เร็วที่สุด แล้วก็เข้าไปหาค้นหากุญแจแล้วเราก็นี่เข้าไปเก็บกุญแจนะครับ หลังจากที่เราเก็บกุญแจได้มันจะมีอุปสรรคอย่างเช่น พวกอันนี้นะไอ้เจ้าพวกผีนะครับ พวกผีมาคอยเล่นงานเรา แล้วก็เมื่อเราหลบผีได้แล้วก็ทำเวลาได้ดี เราก็จะวัดผลนะครับ นี่มาเริ่มครับอ่าเราออกสู่ฉากจบแล้วก็วัดผลกันนะว่าเราได้สกอร์เท่าไหร่นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวระบบของสกอร์ก็ค่อยดูกันไปตามระยะเวลาอีกทีหนึ่งครับ ในการทำ maze หรือว่า map เขาวงกตนะครับ เราจะต้องมีพื้นแล้วก็จะมีทางกั้นเขาวงกต เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะสอนวิธีการทำเขาวงกตแล้วก็ระบบกุญแจแล้วก็ระบบเปิดประตูเพื่อที่จะออกไปนะครับ เราก็มาดูที่พื้นก่อนวิธีการทำพื้น ด้วยการใช้ Material Manager นะครับ ให้เราเข้ามาที่ Material Manager แล้วก็เข้าไปสร้าง map แล้วก็สร้าง texture ของตัวเองได้ครับ ก่อนอื่นให้เรามาที่ตรงนี้แล้วเราก็ create variant นะฮะเราจะเห็นว่ามันจะมี Material Service นี่จะมี variant ศูนย์กับ variant หนึ่งขึ้นมานะฮะ เราเอา material ตัวนี้นะครับสมเราได้ตัวนี้มา color map ในกรณีนี้ถ้าเกิดเราคลิกแล้วมันเกิด blank ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เรามาหาดูในระบบ Roblox เมื่อเราใส่ภาพหรืออัปโหลดลงภาพใน decal แล้วเนี่ยฮะ เราก็เอา asset ขึ้นมา copy มาใส่ได้ครับ อย่างอย่างเงี้ยผม copy asset มาแล้วผมก็เอาลิงก์จากใน Roblox มาใส่ เสร็จแล้วเราก็ assign ลงไปเห็นไหมนี่ก็คือแมปที่เราจะต้องใช้ในเกม เราลดขนาดของมันได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการลดขนาดอ่าเราได้ color มาแล้ว เราดู stat นะครับอ่า stat นี่ลดขนาดให้มันละเอียดละเอียดเยอะๆมากก็ไม่ดี เดี๋ยวเอาสักแค่นี้นะ สมมติว่าเนี่ยห้าอ่ากำลังดีเราก็จะได้แบบที่เป็นดีไซน์ของตัวเราเองได้นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการทำบล็อกผ่านบล็อก maze เขาวงกตจะเลือกสีใดสีหนึ่งลงมานะครับ ผมเลือกสีเข้มๆอย่างเช่นสีเขียว นี่ ก่อนอื่นเราต้อง test ก่อนนะว่าเรา กระโดดพ้นเจ้านี่หรือเปล่านะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจต้องเข้าไป test ดูก่อน ถ้ามันเตี้ยเกินไปจะโดดพ้นนะฮะ
Oh no!
ถ้าในระบบไม่ได้เซตไม่ได้เซตระบบกระโดดเอาไว้ว่าจำกัดการกระโดด ก็จะต้องเซตให้มันสูงๆเข้าไว้นะครับ เอาละผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ถึงจะโดดไม่พ้นละนะครับ เราก็ ทีนี้ให้ดูตรงนี้ไว้นะครับ ว่าเราจะต้องกด snap เอาไว้ตลอดเวลา ไม่งั้น เวลาที่แมป มันคลาดเคลื่อนหรืออะไรเงี้ย มันจะทำได้ยาก อันนี้ผมจะทำไปเร็วๆเลยนะฮะ ให้ดู ตอนนี้เราได้ตัวอย่างเมสมาแล้วนะครับ จากตรงนี้ไปผมจะใช้เจ้าตัวแก่นกลางตัวนี้เป็นตัวรับไอเทม แก้สีก่อน เมื่อเราเข้ามาในจุดที่เก็บไอเทมได้นะครับ เราก็จะ ใส่กุญแจเข้าไว้ Anchor นะฮะ อย่าลืมที่จะใส่ Anchor ทีนี้วิธีการทำกุญแจเราจะต้องอหาโมเดลกุญแจมาให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ผมจะเรียกมันว่าสวิตช์นะฮะ อ่า มีกุญแจครับ กุญแจเนี้ยก็จะหาโหลดได้ไม่ยากนะครับ เข้าไปอยู่ในตรงนี้แล้วเราก็เข้าไปเอากุญแจ อะไรก็ได้นะครับ เนี่ยแล้วเราก็โหลดกุญแจมา มีสวยกว่าตัวนี้อีกนะฮะ คีย์แล้วเราก็ เอาเจ้าเนี่ยมาตั้งชื่อ handle แล้วก็เปลี่ยนเป็น tool อย่างสมมุติว่า ผม create ในชีวิตเนี่ย create tool ขึ้นมา นี่นะครับ มี tool ขึ้นมา เราก็ เอาโมเดลกุญแจเข้าไป สมมุติว่าผมทำตัวอย่างให้ดูตัวหนึ่ง put it โอเค นี่คือกุญแจ แล้วเราก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับ handle มาวางไว้ใน tool นี่ฮะ ก็จะได้แล้ว ทีนี้เราจะเช็คดูได้ยังไงว่าเราถือกุญแจเวลาถือมันเป็นยังไงฮะ เราจะต้องมีปลั๊กอินตัวหนึ่งที่ชื่อว่า toolgrip เนี่ยเราจะเห็นใช่ไหม เราจะเห็นว่าเวลาถือกุญแจมันจะหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราจะต้องแก้ edit toolgrip เนี่ยมันจะมีตัวอย่างมือมาให้ด้วยนะในปลั๊กอินตัวนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะ เห็นไหม ก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็โอเคเมื่อเราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอากุญแจเก่าไปเก็บเลยก็ได้ กุญแจใหม่ ตัวนี้มันเป็นสีแดงใช่ไหม วัตถุตัวนี้มันมีการลง texture ไว้ด้วยนะฮะ ก็เลยแก้สีอะไรไม่ได้ ทีนี้วิธีการจะใช้กุญแจตัวนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อมันใหม่ว่า key นะฮะ เสร็จแล้วเมื่อเรากดคลิกเจ้าตัวแท่นนี้มาได้เนี่ย ก็จะทำการโหลดกุญแจขึ้นมานะครับ Copy กุญแจขึ้นมา โดยกุญแจนั้นก็จะซ่อนอยู่ใต้นี้นะครับ อะไรอย่างเงี้ย ก่อนอื่นให้เรารวบรวมโมเดลก่อนทั้งหมด ยกเว้นกุญแจนะฮะ สวิตช์ด้วย แล้วก็กรุ๊ป key อยู่ใต้สวิตช์อยู่แล้ว ทีนี้นะครับมาดูสคริปต์กัน ตรงสคริปต์นี้ เมื่อเรากดกุญแจขึ้นมาครับ ไอเทมที่ว่านี้ก็คือสคริปต์ parent ทีนี้ก็ทำไอคอน click detector ด้วยนะฮะ click detector เมื่อเจ้าสคริปต์ตัวนี้ detector กดถูกกดแล้ว script parent click detector แล้วก็คลิกเมาส์เมาส์คลิก ก็จะทำการเข้าฟังก์ชัน จะทำการ clone item ขึ้นมา แล้วก็ ดี บี ในกรณีที่ โมเดลนี้มัน anchor ไว้นะครับ เราจะต้อง ทำให้มันเป็น false อย่างนี้ครับ ทีนี้นี่ primary part เรายังไม่มี primary part ให้เรา เข้าไปติ๊กที่ handle เพื่อที่เราจะดึง เจ้าตัวนี้ขึ้นมาตอนที่เราโคลนนะครับ ก่อนอื่นเราจะโคลนขึ้นมาจะต้องหาตำแหน่งก่อน script parent อ่าเจ้าตัวนี้อาจจะต้องทำ attachment ก็ได้นะฮะ attachment จุดที่เราอยากจะให้มันขึ้นมาคือจุดเนี้ย แล้วเราก็เอาคีย์ตัวนี้ฝังเข้าไปข้างใน แล้วก็กด anchor ไว้ครับ นี่ฝังเอาไว้ มันก็จะไม่ขึ้นมาตอนที่เราเดินเข้าไป มันก็จะโคลนออกมาแล้วก็ขึ้นมาข้างบนเลย Script parent attachment แล้วก็ใส่ world position จากนั้นให้ตั้ง wait ไว้ก่อนนะฮะ อ่า มันจะได้ ดี บี จะได้เป็น false มันจะได้ไม่กดแล้วเบิ้ลออกมามีกุญแจหลายดอกครับ เดี๋ยวเราลอง play ดูนะครับ ทีนี้มาดูสคริปต์นะครับ อ่า script parent เมื่อเรากดที่ click detector ได้แล้วนะครับ item ตัวนี้นะครับ script parent item ที่ว่านี้คือ switch key นะครับ key ตัวกุญแจ ชื่อกุญแจนี้เลย แล้วก็จะโคลนมา ทีนี้ key parent ก็จะวางไว้ใน workspace แล้วก็ handle ของมันก็จะ anchor นะครับ ตอนแรก anchor มันจะเป็น true อยู่ใช่ไหมมันเพื่อที่จะทำให้มันลอยอยู่บนอากาศ ทีนี้พอกดแล้วก็เปลี่ยน anchor ให้เป็น false ครับ เราจะได้ถือได้ ตัวนี้เป็นตัวบอกตำแหน่ง primary part position ก็คือเอาเจ้าอ่าเนี่ยนะฮะ primary part ที่เราได้กำหนดไว้ว่ามันเป็น handle นะครับ ในกรณีที่ใช้ขยับ tool หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่ง tool เนี่ย เราก็จะใช้ primary part ก็คือ handle นะครับ primary part handle position มาลงไว้ที่ attachment world position attachment นะครับ attachment อยู่นี่ อยู่เหนือเจ้าเนี่ย มันก็จะลอยอยู่บนนี้ครับ เมื่อเรากดเข้าไป คลิก จะมีกุญแจให้เราเก็บอยู่ข้างบน เราก็ได้กุญแจมาแล้ว เราก็ผ่านฉากประตูอยู่นี่ใช่ไหมนี่ ทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการทำประตูกันนะครับ